สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ UD CLINIC เข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปีกับ Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง เรียกได้ว่าปังมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับ UD CLINIC ที่ได้รับการยอมรับ และเป็นที่พูดถึงมากที่สุด อีกรางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศ ซึ่งในงานนี้คุณชนทิชาสีทอง หรือผู้บริหาร UD CLINIC ตบเท้าเข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปีกับ The Masterpiece Business ในสาขา The Masterpiece Business of Aesthetic Clinic ซึ่งงานนี้เป็นการยกระดับวงการธุรกิจสุขภาพและความงามของไทย ให้ก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โบนะคะก็จะเป็นในนามประธานกรรมการบริษัท UD Clinic Intergroup จำกัดนะคะ รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่มีโอกาสได้มาร่วมงานในวันนี้ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เอ่อได้เข้ามาในร่วมงาน แล้วก็ที่คณะกรรมการมองเห็นศักยภาพของเราค่ะอ่ารางวัลของเรานะคะจะเป็นรางวัล The Masterpiece Business of Aesthetic Clinic ค่ะอ่าตอนนี้นะคะเราก็ขยายมาถึง เจ็ด สาขาแล้วนะคะ โดยครอบคลุมทั่วภาคอีสานเลย แล้วก็ในอนาคตเราก็มีแพลนที่จะขยายสาขาไปในเอ่อภูมิภาคอื่น แล้วก็เอ่อทำให้สาขาแต่ละสาขาครบวงจรมากขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ อย่างเช่นเรื่องมาตรฐานหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เราก็จะได้รับรางวัลยอดสั่งซื้อจากบริษัทยาต่างๆ ที่ได้มาตรฐานอยู่แล้ว แล้วก็แพทย์ทางทีมแพทย์ของเราอะค่ะก็จะมีเทคนิคเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคด้านศัลยกรรมค่ะ หรือว่า skin ในการฉีดฟิลเลอร์อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดเด่นของคลินิกของเราค่ะ โบมองว่าเอ่อคลินิกของเราอะค่ะสามารถเข้าถึงได้ทุกกลุ่มอะค่ะ แล้วก็เราส่งเสริมแล้วก็ผลักดันทีมการแพทย์ที่เอ่อให้ทีมการแพทย์ทุกท่านได้เอ่อเขาเรียกว่าได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ที่มีมาตรฐานนะคะอ่าโดยทั่วไปอ่าคนไข้แล้วก็ลูกค้าทุกคนก็พึงพอใจในการบริการนะคะอ่าแล้วเราก็เป็นคลินิกที่เอ่อน้อมรับ feedback ที่มีเสมอมาแล้วก็พร้อมเอามาปรับปรุงได้ตลอดค่ะ เอ่อในส่วนของเราเราจะมีทีมงานทั้ง in-house และ outsource นะคะ ทาง in-house ก็จะคอยรวบรวมทีมแพทย์ทุกท่านนะคะ ที่จะมีการประชุมมีการอัปเดตเทคนิคตลอด แล้วก็จะมีทาง outsource ด้วยในกรณีที่แพทย์ท่านไหนที่ยังเอ่อไม่มั่นใจในส่วนไหนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเอ่อส่งเสริมสนับสนุนทาง outsource อีกทางหนึ่งด้วยค่ะเอ่อ feedback ดีค่ะ แล้วก็เอ่อในการที่เราขยายไปไปหลาย ๆ ที่อะค่ะ ก็จะขอขอบคุณคนไข้ทุกคนที่ให้การตอบรับ แล้วก็เอ่อรู้สึกว่าเอ่ออยากให้ UD ได้ขยายไปแต่ละพื้นที่มากขึ้นนะคะ ก็อยากจะฝาก UD CLINIC นะคะไว้ให้ เอ่อหลาย ๆ ท่านพิจารณา เพราะว่าของเราอะค่ะสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ทุกกลุ่มจริงๆเอ่อไม่ว่าลูกค้าจะมีปัญหาด้านไหนอย่างเงี้ยค่ะของเราก็มีบริการทั้งในส่วนของเลเซอร์ ปรับรูปหน้าแล้วก็ศัลยกรรมค่ะที่ เอ่อเราตั้งใจว่าจะทำให้คนไข้ทุกคนออกมาเอ่อรู้สึกประทับใจแล้วก็ดูดีขึ้นแน่นอนค่ะ คืออยากให้เอ่อศึกษาดีๆค่ะในการทำศัลยกรรม แล้วก็ คือตอนนี้คลินิกมีเยอะมาก แต่ว่าคลินิกที่ได้มาตรฐานจริงๆอะอยากให้ศึกษาเยอะๆก่อนก่อนที่จะทำอะไรก่อนนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ